เห็นผลเลยว่าจากที่ฉี่กระปิดกระปอยกับฉี่พุ่ง
ฉี่ดีขึ้นแล้วก็กลางคืนไม่ค่อยฉี่นอนหลับเนี่ยเล่นบอลสบาย
ไม่ต้องเบ่งนะปัสสาวะให้มากขึ้นแต่ก่อนครั้งมันก็ได้น้อยก็ต้องหลายครั้งตัวจะหมด
ไม่เล็ดเลยแล้วก็ฉี่สุดรู้สึกว่ามันสุดจริงๆ
ตื่นเช้ามานะติ๊ก แห้งทุกวัน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีนะครับผม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 45 ขึ้นไปก็เลยจัดการแข่งขัน P4 ครับคนมีปัญหามาเตะออกกำลังกายอยู่แล้วสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของทางเดินปัสสาวะทานมาปีที่ 5 ครับผมสบายมากสบายมากมีแต่คนอิจฉาความแข็งแรงอิจฉาความสดใส
เมื่อกี้หลายคนเลยนะที่ผมได้คุยครับคืนหนึ่งปัสสาวะฮะ4 รอบ 5 รอบต่อคืนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหาต่อมลูกหมากโต
ฉี่บ่อยครับคืนหนึ่ง 2-3 ครั้ง
2-3 ครั้ง
เป็นมาเกือบ10 ปีแล้ว
แล้วทนอยู่หรืออยู่ทนเนี่ยถามจริงนะไม่ทำไม
ไม่รู้จะไป ทานยาอะไร
แต่นี้เดี๋ยวลองไปทานดูผมว่าสัก3เต็มที่จะ3 เดือนของผมนี่ประมาณ3 อาทิตย์ผมเห็นผล
กล่องแรกอะจาก8 รอบ 9 รอบก็ยังลดลงเหลือประมาณ6 รอบกล่องที่2นี่คือเห็นชัดเลยฮะกลางคืนบางคืนเนี่ยแค่รอบเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจังเลยเนาะเราทำให้สุขภาพร่างกายเราตื่นมาเราไม่เพลียจากเมื่อก่อนกั้นฉี่แล้วเจ็บท้องน้อยอะพอเรากินตัวนี้เข้าไปเรารู้สึกว่าก็ยังฉี่ปกติแล้วก็เจ็บท้องจากอาการกั้นฉี่มันก็น้อยลงลองดูตัวนี้ซึ่งผมการันตีว่าไม่มีผลข้างเคียง
กระฉับกระเฉงขึ้น
ครับผม
ทุกอย่างมัน firm เหมือนเรา50เหมือนเราเคย45เหมือน50ย้อน
รู้สึกว่าอายุมันน้อยลง
แน่นอน
มันรวมถึงสมรรถภาพทางเพศด้วยไหมครับ
ด้วย อันนี้กล้าพูดไม่อายเลยยิ่งมีอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยเนี่ยเราพร้อมเมื่อไหร่สตาร์ทได้เลย อันนี้เรื่องจริง
ผมเภสัชกรเอ็กซ์ได้มีโอกาสจัดกิจกรรม P4 ฟุตบอลอาวุโสร่วมกันกับมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยกับพ่อตุ๊ก ปิยะพงษ์ผิวอ่อนเพื่อส่งเสริมให้ชายไทยมีสมรรถภาพที่แข็งแรงซึ่งเงินรางวัลรวมกว่า1 ล้านบาทเลยครับ
สุดท้ายเข้าทางออกใส่ด้วยหายเลยครับ โอ้ เป็นได้จีรวุฒิสัมพันธ์ครับ
ผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมเพื่อให้สุขภาพร่างกายนะครับของทุกๆคนเลยนะครับพออายุมากแล้วจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยทรมานจากภัยโรคเสื่อมต่างๆโดยเฉพาะอาการต่อมลูกหมากโตนะครับที่เป็นปัญหาของชายไทยสำหรับผู้สูงอายุอย่างแท้จริง